ปุ๊บแล้วก็มอ new type bonus change เอา เพราะเราไม่รู้ไปเกิดตรงไหนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวตั้งชื่อ ตั้งชื่อนิดนึงนะครับผม กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว อี พี หนึ่งนะครับผม โอเค ใส่ชื่อแล้วก็เรามัน generate แป๊บหนึ่งนะฮะ คลิปนี้จะใช้เวลาประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะผมนะ เสียงลมพัดก็ขออภัยด้วยนะครับผม รอมันโหลดแมปให้พี่อาร์ตแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ mod นะฮะ อะไรนะวะ Minecraft Plus นะฮะ Minecraft Plus Minecraft ที่มีมากกว่า